สวัสดีครับ วันนี้ดูลุงกินน้ำกัน สถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่ ท่าเรือคลองเตย อยู่ใน เมฆ ใต้เมฆใต้ ผมบานซีรายงานณวันที่เก้า มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เมฆตามหลักเนี่ยเขาเรียกว่านำโชค มักเกิดขึ้นตาม ช่วงฝนพรำๆเล็กน้อย นะ บรรยากาศเขาก็แสงแดด วันนี้มีรถเข้าพื้นที่ประมาณร้อยคันในช่วงที่ผมอยู่ เข้าออกเข้าออก มาบรรทุกสินค้าประมาณร้อยคันในช่วงถึงเวลานี้นะ ถ้าต่อไปก็อีก เป็นร้อยเหมือนกัน ยันค่ำคืนตอนกลางคืน บริเวณเขตที่ รถหนาแน่นการทำงานยัง หักโหมเหมือนน่ะ ไม่หยุดไม่หย่อน ตามคลังสินค้าอันนี้น่าจะเป็น โลหะ ประเภทอลูมิเนียมนะ น่าจะเป็นสินค้านำเข้า มากกว่า ค้านำเข้า มาเมื่อเมฆก็ มีเป็นก้อนแต่ไม่หนามาก นะครับ ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย สถานการณ์ เป็นไปด้วยความ เรียบร้อย วันไฮเนี่ยเป็นของไต้หวัน สินค้ามาจากไต้หวันนี่เยอะแต่ของไอ้บริษัท โลจิสติกไอ้มันเป็น ของไต้หวันเป็นจำนวนมากอะ Restrict area Restrict แปลว่าหวงห้าม Restricted area ครับ Restricted area Area แปลว่าพื้นที่พื้นที่ของห้าม ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต Authorized licensed personnel only ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต ท่าเรือกรุงเทพ Bangkok Port Authorized personnel only ที่ทั่วไปก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ตัวหนอนนี่หนานะ รับน้ำหนักได้ดี แต่ว่าถ้าพื้นที่โดนฝนตกเนี่ย ถ้าพื้นที่ข้างล่างมันจะนุ่มมันก็เกิดการยุบตัวพองตัวเกิดขึ้นครับ รับน้ำหนักได้เยอะ สินค้าออกมาโคสโคสโคสโคโคสโคเนี่ยเป็นสินอ่าน่าจะเป็นของประเทศจีนโคสโคยางหมินยางหมินนี่ก็ไต้หวัน ยักษ์ใหญ่ของไต้หวัน China Shipping นี่ก็จีน สินค้าตู้คอนเทนเนอร์ส่วนใหญ่มาจากเป็นของไอ้พวกไอ้บริษัทโลจิสติก มีเรือเป็นเป็นคือเป็นร้อยลำอ่ะอย่างเงี้ยนะส่งสินค้า มีเรือของตัวเองเก้าสิบกว่าลำอย่างหยันเหมิงเนี่ยโคโซ่นี่รู้สึกจะเป็น มีสำนักงานในประเทศไทยนี่อยู่แถวจุฬาเนี่ยตั้งอยู่แถวไอ้จุดตึกจามจุรีโคโซสำนักงานใหญ่